Test, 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 test.
ซึ่งลำดับแรกขอแนะนำท่านผู้มีวัฒนวินิตนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์สุมนตั้งสุนทรวิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามค่ะ
ธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี เอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งสังเกตอาการป้องกัน ยับยั้ง การแพร่กระจายเชื้อ จนถึงวันนี้ ย้ายกลับรักษาที่โรงพยาบาลอุดรธานีสหายจำนวนทั้งสิ้น 104 คน โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสให้กับผู้ร่วมงานและ การแสดงขอบคุณ แพทย์พยาบาลที่จะเดินทางไปที่
ก็มีหลายเรื่องที่ต้องพูดท่านนายแพทย์สาธารณสุขก็บอกว่าให้ผมพูดหลายเรื่องยินดีผู้ป่วยขอบคุณส่งแพทย์อะไรนะครับ หลายอยู่ในเขตพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ อุดรธานีวิทยาเขตสามพร้าวแห่งนี้เนี่ยได้ตั้งขึ้นนับถึงวันนี้นี่เป็นเวลา เกือบ1เดือน เกือบ1เดือนเต็มๆเนี่ย นะครับ ทุกเย็นผมจะเข้ามาที่ศูนย์แห่งนี้ถ้าไม่ติดภารกิจสำคัญผมจำได้ว่าผมไม่ได้เข้ามาน่าจะประมาณสัก3วันนะครับ วัตถุประสงค์ที่เข้ามาหลักๆก็คือมาเยี่ยมทางด้านจิตใจ เข้ามาเยี่ยม ที่เข้ามาทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของทางอำเภอเจ้าหน้าที่หน่วยสนับสนุนอื่นๆอย่างเช่นเองที่แม้จะส่งพื้นที่ให้เราแล้วก็ยังสนับสนุนในด้านต่างๆใน แต่ผมเห็นรถจอดอยู่มี True AAS มา ตัวแทนของการไฟฟ้า ส่วนไม่ได้มีภารกิจโดยตรงมานั่งทั้งวันทั้งคืนอยู่ตรงนี้นะครับให้นั่งรอว่าเผื่อไฟจะดับกลัวว่าไฟดับแล้วพัดลมไม่ติด ทางท้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาไล่จับนะครับ ก็ที่มาทุกวันนี่ ไม่ได้นัดใครจากภายนอกแล้วก็มาขยายตัวต่อในจังหวัด ทีละรายก็ยังมีการเตรียมพื้นที่ภายนอกการแพร่ระบาดในวงกว้างในทุกอำเภอ อุดรธานีแต่นอกจากนี้เรามีการเตรียม พื้นที่รองรับผู้ป่วยที่อาการไม่หนักก็แล้วมันไปผมก็ส่งสายตาโบกมือบ้างถ้าผมโบกได้นะ ก็ไปกันนี่คือจบไปเรื่องหนึ่ง นะครับทีนี้ขอบคุณก็ขอบคุณไปแล้วไปถึงประการต่อมาเมื่อสักครู่ มันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ ประเทศนี้ไม่ใช่รัฐอิสระนะครับ ระบบ การบริหารราชการของประเทศนั้นถูกออกแบบมา ให้ สามารถจะตอบสนอง นะครับไปในทิศทางว่าไม่มีจังหวัดไหนมีมาตรการตลาดมากจนเกินไปก็สามารถถ่ายเทได้ผมก็ไม่ได้คนอุดรแต่ก็มาทำงาน
คำขอบคุณนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการดูแล
ขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมากค่ะที่ช่วยสนับสนุนพื้นที่
นะครับ จนโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและโรงพยาบาลอำเภอที่เป็นที่รองรับเนี่ยไม่สามารถรองรับได้พอ เราเริ่มปฏิบัติว่าศูนย์แคร์ศูนย์อบอุ้มชาวอุดรธานีมีที่นี่ตัวสถานที่เนี่ยท่านเห็นแล้วว่ามีองค์ประกอบต่างๆมากมายเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์
ชนนะคะแล้วก็อยู่ให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างดีตลอดมานะคะตลอดในช่วงของการเปิดและปิดโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเชิญ ท่านหัวหน้าทุกภาคส่วนนะคะท่าน ผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะก็ร่วมถ่าย ที่จะไปปฏิบัติภารกิจช่วย ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะรวมไปถึงใน ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอทีมนักรบเสื้อขาวของเรานะคะได้ทยอย
ขึ้นรถค่ะ
น้ำดื่มแล้วก็มีขนมแจกให้ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมารับ